ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
บ้านรักภาษาโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน ที่เกิดขึ้นมาภายใต้แนวคิดแนวการเรียนสมัยใหม่ เรียนสนุกได้ความรู้ บ้านรักภาษาเน้นการเรียนรูปแบบสมัยใหม่ ไม่เน้นการท่องจำ ประยุกต์และให้นักเรียนสามารถสื่อสารและนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาทั้งในและนอกห้องเรียน มีการพาน้องๆไปใช้ภาษาจากการทัศนศึกษาข้างนอก เรียนรู้สถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและสร้างสรรค์ กับบ้านรักภาษาในช่วงตอมแมลงวัน
ตอมแมลงวันวันนี้นะครับเราจะพาไปหาเคล็ดลับในการเรียนภาษาเพื่อใช้งานได้จริง ไม่ได้ใช้แค่ทางการทำข้อสอบเท่านั้นนะครับ กับผู้บริหารจากโรงเรียนบ้านรักภาษาครับ ดรมุครินทร์หวง หรือว่าครูเก๋ กับมิสเตอร์แจ็คหวง หรือว่าครูซุ่นนะครับ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Nice to meet you.
น
Nice to meet you.
ี่
Very nice to
<laughs>
Nice to meet you too อันนี้คือทางโรงเรียนเนี่ยสอนสองภาษาเลยอังกฤษและจีนใช่ไหมคะ
meet you too. ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี
อืม
2545 โดยครูซุ่นนะคะ ก็เริ่มการเรียนการสอนมาตั้งแต่ตอนนั้นจากการสอนที่บ้านนะคะ จนกระทั่งนักเรียนประมาณสัก 50 คนที่ไม่พอสอนละก็เลยย้ายเข้าไปสู่สโมสร
ครับ
หมู่บ้านคริสตัลอะค่ะนะคะ
อืม ครับ
ตอนนี้ดำเนินการมา 13 ปีละ
อ
ครับ
ืม
นะคะ
ลูกศิษย์ของเราที่เด็กที่สุดที่สามารถเริ่มต้นเรียนภาษาได้เด็กแค่ไหนฮะ
3 ขวบค่ะ จริงๆแล้วควรจะมีความตระหนักตั้งแต่ตอนนั้นนะหลายๆผู้ปกครองเนี่ยค่ะเห็นว่าภาษาเนี่ยสำคัญจริงๆ และควรที่จะเรียนตั้งแต่เล็กๆ เพื่อการออกเสียงเนี่ยค่ะจะได้ดีแล้วก็เป็นธรรมชาติเหมือนกับภาษาแม่
ครับ
แต่ทีนี้ด้วย ปัจจัยหลายอย่างนะคะ การเรียนการสอนเนี่ยของเราเริ่มได้ตั้งแต่ 3 ขวบ ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็นขวบครึ่งก็ควรเรียนแล้ว
อ๋อก็คือ
ขวบครึ่งนี่ยังอ้อแอะอ้อ
ให้
ค่ะ
แอะอยู่เลยนะ
พ่อแม่เป็นคนค่อยๆใส่คำไปให้เด็กๆเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเวลาเราอยากจะสอนอะไรกับเขาเนี่ยค่ะพยายามสอนเขาตั้งแต่ตอนแรกๆเพราะว่าอวัยวะในปากเนี่ยจะ
ใช่
ครับ
ถูกพัฒนามาพร้อมกันพร้อมกับโครงสร้างประโยคแล้วก็
อ๋อ
concept การเรียนรู้ของเขาเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นดีที่สุดเลยคือก่อน3ขวบ
ครับ อ๋อแล้วในมุมมองครูเก๋เนี่ยนะครับเวลาเราเรียนภาษาเนี่ยภาษาที่2กับภาษาที่3ควรเรียนควบคู่กันไปเลยไหมหรือว่าควรรอก่อนฮะ
ค่ะ ควบคู่กันไปเลยค่ะจริงๆแล้วเด็กเนี่ยก่อน5ขวบเรียนด้วย8ภาษาไม่สับสน
อืม โอ้
ไม่สับสนค่ะ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นเรียนได้ดีที่สุดเลยคือตั้งแต่ตอนเล็ก
ครับ
ค่ะ
ๆนะคะ ค่ะ
เออแต่ก็เคยเห็นเหมือนกันนะคะลูกของญาติคุณในบ้านเขาจะพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยและภาษาฝรั่งเศส
อืม
เครื่องบินเขาเรียกทีเดียว3อย่างเลย3 ภาษาเครื่องบิน
ค่ะ
L'avion airplane
อาใช่
เอ อแต่เขาจะไม่สับสนใช่ไหมคะ
ไม่สับสนค่ะ
หรือเขาจะมีไหมบอกว่ากับคนนี้ต้องพูดภาษาไทยกับคนนี้ต้องพูดภาษาจีน
จริง
เขาแยกได้เองเลยไหมคะ
จริงเพราะลูกก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs>
ใช่
เออ
เด็กเหมือนฟองน้ำเลยค่ะเราใส่อะไรให้เขาเขารับได้หมดแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเริ่มหายไปตอนเด็กอายุประมาณสัก10ขวบขึ้นไปทักษะหลายๆอย่างนะคะอย่างเช่นการขี่จักรยานการว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับการเรียนภาษาเหมือนกันถ้าเลยไปตอนที่อายุมากขึ้นแล้ว
ครับ
เลยอายุของวัยที่เขาควรจะเรียนรู้แล้วเนี่ย
อืม
เรียนได้ไหมเรียนได้แต่เรียนยาก
เช่นพวกเราเป็นต้น
อืมอาจจะมีคือพอเราโตขึ้นมีเรื่องคิดเยอะขึ้นและภาษาค่อนข้างมีความสลับซับซ้อน
ใช่ ใช่ค่ะจริงจริง
ครับปัญหาอย่างหนึ่งของเด็กไทยเวลาเรียนภาษาก็คือส่วนใหญ่คือเรียนไปเพื่อการทำข้อสอบกขค
ใช่
ๆค่ะ
งเท่านั้นเอง
ต้อง
อืม
เน้นหลักไวยากรณ์
แต่ว่าพอเจอฝรั่งปุ๊บแล้วตกใจเลย
เออ
ใช่ครับอืม
ค่ะ
เจอฝรั่ง
ใช่
ใช่
ตกใจเจอคนจีนตกใจพูดไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องฮะตรงนี้มันเกิดจากปัญหาเรื่องอะไรฮะคุณครู
ค่ะ ค่ะ เกิดจากการติดกระดุมเม็ดแรกผิด นะคะเราถูกสอนมาให้ทำข้อสอบคือ
อืม
ค่ะ
เด็กแต่ละชั้นวัยเนี่ยต้องใช้สอบในการสอบเข้าเอาตัวคะแนนคือตัวสกอร์เนี่ยเป็นตัววัดเด็กซึ่งขาดเรื่องอื่นไหมนะคะจริงๆแล้วเด็กควรที่จะมีความคิดอารมณ์สังคมสติปัญญาควบคู่กันไปเนาะเด็กควรจะเก่งดีมีสุขถูกไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้เราไปวัดแค่ในเชิงวิชาการของเขาซึ่งจริงๆก็ ถ้าจะแก้ในจุดนี้เนี่ย เราอาจจะยากละตอนนี้เราก็มาดูทฤษฎีที่เราได้คิดค้นแล้วก็วิจัยมาในช่วง 13 ปีที่ผ่านมานะคะเราพยายามให้ภาษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นเราจะดูและนำหลักสูตรในเชิงที่เขาประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันซะมากกว่าให้ได้ในเรื่องการ
ครับ อ๋อ
พูดฟังอ่านเขียนก่อนแล้วก็ได้ในเชิงวิเคราะห์ด้วย
ครับ โอ
นะคะมันจะเป็นประโยชน์กับการที่เขาจะเอาไปใช้ต่อในการทำงานหรือว่าไปเรียนต่อไปศึกษาต่อได้
้ ครับที่บอกว่าไม่ใช่การท่องจำเนี่ยนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่
คือวิธีการนี้นะฮะ
ไม่ใช่เลย
คือมันเหมือนที่เราใช้ภาษาไทยเลย
ค่ะ
คือออกมาจากสมองออกมาจากความรู้สึกพูดอย่างนั้นเขียนอย่างนั้นได้เหมือนกันเลย
ใช่ ค่ะ ใช่ได้เหมือนกันเลยค่ะ
เออ ค่ะ
ครับต้องให้ครูซุ่นกับครูเก๋ช่วยแนะนำหน่อยแล้วสมมติเด็กชายโมกับเด็กหญิงปาล์มมาเรียนที่บ้านสองบ้านรักภาษาปุ๊บเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
อืม
เรามีวิธีการในการสอนยังไงที่ไม่ใช่การท่องจำแต่ว่าเด็กชายโมกับเด็กหญิงปาล์มจะสามารถพูดภาษาจีนกับภาษาอังกฤษได้
ครับ
อ่า
จริงๆแล้วเท่าที่ครูเก๋ที่อธิบายเนาะผมเป็นคนไต้หวันที่มาจากไต้หวัน ที่มาเมืองไทยเฮ้ยทีแรกคิดว่าผมอาศัยที่บ้านพี่ชาย
ครับ
อยู่ที่กรุงเทพแล้วเจอคนไทยเด็กไทยหรือว่าคนไทยเขามีถามว่าเขามีเมนภาษาจีนภาษาอังกฤษ
อืม
เฮ้ยทำไมเวลาเขาผมคำถามเขาไม่สามารถที่ตอบได้ถ้าถาม
เรียนมานานแล้ว
อืม
ว่าเอ้ย I speak English How long have you studied English
อืม
เรียนภาษาจีนนานแค่ไหนหรือว่าอะไรต่างๆภาษาอังกฤษนานแค่ไหนเอ๊ะตอบไม่ได้เอ๊ะก็คืออะไร
ครับ คำตอบที่ได้ก็ yes yes
ใช่โอเค
yes
No เออเอิมเออ
ใช่
<laughs> เออ
ส่วนมากหนีไปเลย
บ๊ายบาย
เออ
มากกว่า
แล้วก็หนีไปเลยก็มี
ใช่ใช่ก็เนียมากกว่าใช่ผมก็เลยว่าผมก็ทำวิจัยว่าเรื่องนี้คือเท่าที่ผมประสบการณ์ที่ไต้หวันเพราะ
ครับ
ค่ะ
ที่ไต้หวันสมัยก่อนผมเป็นคุณสอนภาษาญี่ปุ่นที่ไต้หวันด้วย
อืม
ก็เลยเอาใส่ภาษาเรื่องการศึกษาของไต้หวันมาใส่ที่เมืองไทย
ค่ะ
ว่าต้องทำยังไงให้เขา
ครับ
ก็ทุกๆครั้งอ่ะผมก็ยกตัวอย่างเช่นอ่ะตัวเองอ่ะ
อืม
ครับ
ว่าไอ้ตัวเองผมคืออยู่ที่เมืองไทย ผมอาจจะทำมาพูดภาษาไทยได้ยังไง
ครับ
ก็ยกตัวอย่างเช่นตัวเองก็เลยสอนเด็กไทยคนไทยอะไรโดยตรง
อ๋
อืม
อย่างเช่น
อ
เท่าที่ผมที่ผ่านมาคือ เรียนที่ภาษาเรียนที่ บ้านรักภาษาไม่เหมือนที่อื่นนี่คือชัดเจนนี่คือผมใช้วิธีนี้คือใช้
ค่ะ
TPR
TBR คืออะไรคะ
TPR คือ Total
Physical response
Physical Response
Total Physical Response
ใช่อันนี้หมายถึงว่าทำไปด้วยพูดไปด้วย
TPR ครับ
ทำไปด้วยพูดไปด้วย
ทำไม่ได้ ใช่พูดไปด้วยใช่อย่างเช่นที่ผมที่ผ่านมาเคยสอนเด็กไทยคนไทยเดี๋ยวนี้พอสมควรที่จะเขาพูดได้ชัดเจนเยอะ เขาเพราะว่าผมเข้าใจว่าที่เมืองไทยอ่ะเพราะที่ครูเก๋ที่อธิบายว่า
ครับ
เรามีทำข้อสอบเก่ง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเวลาใช้เรื่องจริงใช้ไม่เป็นเพราะอะไร
อืม
คือจำไว้ท่องไว้ท่องไว้
อื
จำไว้แค่นี้เองครับ
ม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมมีใช้วิธีว่า
ครับ
TPR เลย TPR ก็มี3 action อันที่หนึ่งนี่ก็ต้องจับของจับ
ครับ จับของ
touch อันที่สองก็ต้องมี feel มีความรู้สึก
ความรู้สึก feel
ใช่ครับอันที่สามค่อยสร้างสรรค์ประโยคสร้างสรรค์สร้างประโยค
ครับ
อ๋อค่อยสร้างประโยคจากสมองขึ้นมา
อะไรอย่างนี้ ใช่ถูกต้องครับใช่
อืม
อย่างเช่นที่เดี๋ยวนี้ขออนุญาตว่าเดี๋ยวนี้ผมเป็นลูกศิษย์ครูซุนเนาะดีไหม
เช่นยังไงฮะ
ได้ค่ะ
ได้ฮะ
เนาะโอเค
โอเค
ขอฝากตัวเป็นศิษย์ครูซุ่นด้วยฮะ
เดี๋ยวผมจะหนึ่งนาที
ค่ะ
ครับ
ทำให้เราสองท่านนี่สามารถที่จะพูดภาษาจีนได้
ภาษา
สามคำ
เออ
จีน
สามประโยค
ของ
โอเคไหมสามประโยคเลยใช่สามประโยคเลยเนาะ
สามประโยคเลย ได้ครับ
โอเคงั้นลองดูเลยค่ะ
โอเคนะ เราลองดูนะ
อ่ายืนด้วย
ต้องยืนด้วยนะคะ
เองก็เนี่ย
มาครับ
ยืนค่ะ
โอเคอย่างเช่นนี่ว่าต้องทำพูดไปด้วยทำไปด้วยนะครับอย่างเช่นนี่游泳
ครับ
โยโยงว่ายน้ำ
โยหยง
เอ้ถูกต้องอีก
อ๋อมันต้องมา
ความ
ครั้งนะ
เหมือนมาจากภาษากาย
เก่ง
ถูกต้องครับใช่
ค่ะ
โยโยง
ใช่อีกครั้งหนึ่งนะ
โยหยง
สำเนียงได้ไหมคะ
โย
游泳
โยโยง
โย่
โอเค游泳
ค่ะ
ครับ
โอเคนะอันที่สอง打篮球
ตาลันเฉียวบาสเกตบอล
ตาหลานเฉียว
เออเอ้
โยนอ๋อ
ยเก่งมากโอเคอีกครั้งหนึ่งนะ
ตาลันเฉียว
打篮球
ตาลันเฉียว
ตาหลานเฉียว
โอเค
เออ
游泳
โยโยง
โยหยง
打篮球
ตาหลานเฉียว
ตาลันเฉียว
โอเค
สองคำแล้วได้สองกีฬาแล้ว
ค่ะ
โอเคนะโอเคแล้วก็อันที่สามนี่คือ骑车
ฉีเชิง
ฉีเชิงปั่น
ใช่
จักรยาน
จักรยาน
เออใช่ 骑车
ฉีเชิง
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 อันนี้ก็เหมือนว่าเด็กๆแต่ว่าผู้ใหญ่ก็เรียนสนุกเหมือนกันเพราะ
ครับ
ค่ะ
สโลแกนของเราคือเรียนสนุกก็ได้ความรู้เราทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะโอเคนะ 游泳
ครับ โยหยง
โยโยง
ว่ายน้ำ
打篮球
ตาลัน
ตาหลานเฉียว
打篮球
骑车
ฉีเชิง
ฉีเชิง
骑车
โอเคอันนี้คือคำศัพท์เราได้แล้ว
ครับ
เราใช้ว่าฉันชอบ โอเค
ฉันชอบ
我喜欢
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 ใช่ 我喜欢
我喜欢
喜欢
喜欢นี่คือฉันชอบใช่ไหมโอเค
喜欢ฉันชอบ
อ๋อ
喜欢
我คือฉัน
我
我
喜欢
喜欢
เดี๋ยวนี้กดไลค์กดไลค์เยอะๆเลยนะ我
我喜欢
กดไลค์เยอะๆ我喜欢
ใช่喜欢我喜欢โอเค
ครับ
我喜欢游泳
游泳
游泳ฉัน
游泳
ฉันชอบว่ายน
ชอบว่ายน้ำ
เอ้
้ำ
ยโอเคครั้งหนึ่งนะพูดพูด
อ๋อ 我喜欢游泳
我喜欢游泳
โอเคถูกต้องแล้วโอเค
อ๋อ
เราโอเคเรา นี่คือได้หนึ่งใบอยู่แล้ว
ครับ
ตาม step แบบนี้ผมขอเซ็นนึงนะครับ
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ยแล้วเดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะ
เห็นภาพ
ใช่เขารู้เราทำประโยชน์อันนี้ทำให้เด็กไทยเรียนสนุกก็ได้ความรู้
คะ คุณพ่อ ค่ะ
อาจจะผู้ใหญ่ก็ได้ อันที่สามคือสร้างประโยชน์เองเพราะใช้ผมจะใช้ว่า我喜欢ก็ใส่ลงไป
อืม ครับ
เพราะคำศัพท์เราได้แล้ว อย่างเช่นฉันไป ฉันชอบฉันอะไรแล้วแต่
ก็หวอแล้วก็จุดๆๆเออ
ถูกต้องใช่ก็เลยสร้างประโยชน์ด้วยตัวเองคืออย่างนี้ใช่
เออ ค่ะตอนนี้มาถึงตรงนี้คุณผู้ชมโดยเฉพาะผู้ปกครองเริ่มสนใจและอยากจะให้ลูกๆมีทักษะทางภาษาที่ดีขึ้น
ใช่ ครับ
วันนี้นะคะทางบ้านรักภาษาก็เอา gift voucher 20 รางวัลมูลค่า 2,900 บาทมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะส่ง SMS เข้ามาพูดคุยกันค่ะที่หมายเลข 4240333 แล้วก็อย่าลืมวงเล็บบ้านรักภาษามาด้วย
ครับแต่ว่าทีนี้เองเนี่ยขอถามอีกหนึ่งปัญหาครับ
ครับผมใช่
ค่ะ
ครับ
คือส่วนใหญ่แล้วเวลาไปเรียนที่โรงเรียนต่างๆกวดวิชาด้านภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยพอกลับมาที่บ้านไม่มีใครคุยด้วยอ่ะ
เออ
สักพักหนึ่งก็ลืมพอไปเรียนสัปดาห์หน้าก็ลืมอีกก็ไม่ได้ใช้งานอีกฮะมี
ค่ะพอไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
คำแนะนำยังไงบ้างคุณครูครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ก็โรงเรียนภาษาเราเนี่ยนะคะเป็นโรงเรียนที่ครบวงจรเพราะฉะนั้นเราเห็นความสำคัญที่คุณโมพูดถึงกล่าวถึงนะคะว่าผู้ปกครองเห็นอยากจะให้ลูกเรียนตั้งแต่เล็กๆเนี่ยแหละแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสามารถในการสอนแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้หลักสูตรภาษาจีนภาษาอังกฤษยังพอสอนได้เนาะแต่ภาษาจีนเนี่ยพอเข้าไปในโรงเรียนแล้วผู้ปกครองไม่มีพื้นฐานความรู้ค่ะจะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะมาถ่ายทอดให้ลูกฟังแล้วก็กลัวสอนผิด
อืม
อืม
ดังนั้นทางบ้านรักภาษาเนี่ยค่ะมีโปรแกรม CSR นะคะที่ให้ผู้ปกครองเรียนฟรีเข้าไปเลยวัน 4
คือ
อืม
โมงถึง5โมงครึ่ง
ส่งลูกไปเรียนคุณแม่ไปเรียนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะค่ะเราจัดมา
โอ้
หลายปีแล้วค่ะก็ต่อเนื่องกันมานะคะผู้ปกครองหลายคนนำไปใช้ในการทำงานได้ด้วย
ครับ
นี้เราก็อยากจะสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสังคมมาค่ะ
ครับ
เออ
นะคะ
วันอาทิตย์4โมงถึง5โมงครึ่งที่ไหนครับ
ใช่ค่ะที่สำนักงานไว้มอสำนักงานไซม้านะคะบ้านรักภาษามีเปิดสาขาที่ตรงพัฒนาการบางบัวทองมีศรีสมานชัยปราการ นะคะก็หลายๆบางใหญ่ภูเก็ต
อืม
ภูเก็ตด้วยครับ
ภูเก็ตด้วย
โอ
ใช่ภูเก็ตด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
้
ใช่
ในทุกที่เนี่ยใช้นโยบายเดียวกันนะคะเราต้องการสร้างสรรค์สังคมอยากจะให้ ช่วยกันส่งเสริมลูกหลานนะคะไหนๆลูกหลานเรียนแล้วเราก็
ค่ะ
เหมือนกับเป็นกระจกซึ่งกันและกันเขาเห็นเราเราเห็นเขานะคะช่วยกันเรียน
ครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช่
ไปลองเรียนฟรีกันดูได้นะฮะ
ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์4โมงถึง5โมงครึ่งที่โรงเรียนบ้านรักภาษา
ค่ะ
ใช่ครับ
หรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับต้องการ
ค่ะ
voucher ไปเรียนฟรี1คอร์สนะครับก็สามารถส่ง SMS พิมพ์ข้อความข่าวแล้วก็วงเล็บบ้านรักภาษามาได้เราแจกวันนี้20รางวัลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามความคืบหน้ารายละเอียดนะครับของทางโรงเรียนได้ผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับผู้บริหารจากโรงเรียนบ้านรักภาษาครูซุ่นแล้วก็ครูเก๋นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่
ะ
ขอบคุณครับครับ
ะขอบคุณค่ะ
พักกันแป๊บหนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวข้นกีฬาเข้มกันค่ะ